สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการซ่อมตัว PSU ของตัว T2T ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมีอาการ tiktok ผมเรียกว่า tiktok เดี๋ยวอันดับแรกเราจะจ่ายไฟให้กับตัว PSU นะครับ โดยผ่านหลอดไฟนะครับ ครับเห็นไหมครับ เสียงมันจะประมาณนี้ เสียงมันจะติ๊กตอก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 คือนาฬิกาเนี่ยครับ <coughs> เดี๋ยวอันดับแรกแกะฝาก่อนนะ ถอดสกรูแกะฝา เดี๋ยวมาดูกัน โอเค พอถอดสกรูเสร็จเราก็เปิดฝา ขึ้นมา สภาพก็จะประมาณนี้เลยฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่นนะครับ นี่แหละสาเหตุที่โต๊ะทำไมเปื้อนนะครับสกปรก ขนาดล้างแผ่น ซิลิโคนแผ่น รองเกือบทุกวันนะครับ จนขี้เกียจล้างแล้วครับ ฝุ่นเยอะมาก ตัวนี้เหมือนมีสนิมเขียวเห็นไหมครับ ที่ขดลวด PFC โชคนะ เขียวๆเห็นปะ นี่ น่าจะมีความชื้นกัดนะครับ เดี๋ยวมาแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ ต้องแกะน็อต ยึดบอร์ดแล้วก็ จะให้ง่ายต้องถอดพัดลมด้วยครับ เพราะว่ามันจะติดกาวบริเวณนี้ เวลาถอดแล้ว เราจะไม่สามารถยกบอร์ดขึ้นได้ เพราะว่า ซิงค์ตัวนี้มันจะติดกับตัวพัดลม ต้องถอดพัดลมออกด้วยนะครับ สักครู่ โอเค หลังจากผมถอดน็อต ออกแล้วก็ถอดพัดลมนะครับ น็อตไอ้กาวบริเวณนี้มันจะหนา แล้วก็ ตั้งงานขึ้นแล้วก็ดันออกนะครับ ก็งัดออกได้เลยนะครับ มันก็จะได้จังซี่เด้อครับได้จังซี่ ข้างล่างก็จะไม่มีฝุ่นเท่าไหร่เพราะว่า มันมาไม่ถึงนะครับ แต่ข้างบนฝุ่นหนามากเลย อาการนี้เดี๋ยวเช็ค ชุดไฟน่าจะมีปัญหาครับชุดไฟ เดี๋ยวมาลอง เช็คดูนะครับ เอาไปเอามากลายเป็นช็อตแล้วนะครับ ลองบ่อยๆน่าจะเป็นที่ ชุด MOSFET นะครับกำลังจะเกิดการช็อตนะครับ ไอตอนที่มันติ๊กตอก ติ๊กตอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค MOSFET นะครับ ตอนนี้เช็คไฟไม่มีเลยนะครับ ไฟไม่มี ไฟค้างน่าจะเกิดการช็อตไปแล้วครับ เดี๋ยวมาเช็ค ถอดสายไฟก่อนนะครับเดี๋ยวไฟช็อต เดี๋ยวมาเช็คดูว่าอุปกรณ์ตัวไหนช็อตบ้างครับ เดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับจะมี PFC Flex นะครับ นี่ ไปหนึ่งตัวแต่ว่ามันขนานกันอยู่ ต้องถอดดูก่อนนะครับ ต้องถอดดูถึงจะรู้แล้วก็ไดโอดตัวนี้นะครับ
10,000 บาทก็ให้หันมาใช้ประโยชน์จากโครงการนี้แทนนะครับโดยจะเป็นโครงการที่เข้ามาเสริมให้ทุก
มันจะวัดยากเพราะว่ามันมีน้ำยา coating
ทั้งประเทศไทยครับ
มันต้องขูดๆเนาะ
ท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เริ่มโครงการ Kick Off แล้วนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ
วัดยาก
เริ่มโอนเงินแล้ววันแรกก็คือวันนี้นะครับช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทแต่ละครัวเรือนไม่เกิน 20,000 บาทนะครับโดยจะเริ่มทยอยโอนเงินทั้งหมด 5 วันนะครับงบประมาณ 5 วัน
นี่ครับ
วงเงินก็ประมาณ 50,000 กว่าล้านบาทเลยแหละครับ
อ๋อมิเตอร์ผมแบตจะหมดอีกโอ้ย
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัย เริ่ม kick off มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปีการผลิต 2566/67 แล้วนะครับโดยโอนเงินช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่นั่นก็คือไม่เกินครัวเรือนละ
นะครับ ช็อต
20,000 บาท
เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแบตมิเตอร์แล้วก็ถอดอุปกรณ์ที่ช็อตออกเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ครับเมื่อถอดมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับถอดยากมากเลยนะครับจะบอกไว้ให้ก่อนนะครับ ก็เช็คอีกรอบนะครับตัวที่มีปัญหา ช็อตนะครับ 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 ช็อตครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวที่เสียจะมี1 1 1 2 3 4ตัว แล้วก็เช็คชุดไดนะครับ ก็ ที่เหลือก็เช็คอาการอื่นหลังจากเปลี่ยน ชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอันดับแรกต้องทำความสะอาดก่อนนะครับดูสิครับฝุ่นมัน สกปรกมากครับ เวลาซ่อมงานพวกนี้ หลังๆมาจะไม่ค่อยคุ้มแล้วครับ เดี๋ยวทำการทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ
ช่องทางคุณผู้ชมฮะ 4 ช่องทางที่ทางกระทรวงมหาดไทยเปิดเอาไว้ในการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบหนึ่งก็คือผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอีกที
debt ครับ
นะครับ
2ก็คือผ่านที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอเลยนะครับ3ก็คือผ่านสำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตในกทม
นะครับ ไดโอดก็
และ4ก็คือผ่านทางสายด่วนของศูนย์ดำรงธรรม1567แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอีก
ไม่ช็อตแล้วนะครับ
โดนทวงหนี้โหดหรือแม้กระทั่งการคิดอัตราดอกเบี้ยที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้แล้วกฎหมายกำหนดเนี่ยคือ 15% ต่อปีเท่านั้นยังมีอีกหนึ่งสายด่วนนะครับของการแก้ไขปัญหาเป็นการป้องกันและปราบปรามปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปล่อย
ครับโอเค ก็จะเหลือใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ต้องเปลี่ยนตัวโช้คตัวนี้ด้วยมันจะ short turn จากการที่ เกิดความชื้นนะครับเพราะว่ามันจะมีสนิมเขียวๆอยู่นะครับ
การประกาศออกมาด้านหนึ่งคือการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอีกด้านหนึ่ง
สนิมเขียวๆ
การจะดึงลูกหนี้นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบให้ได้ผ่านการปล่อยกู้ของทางธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ
นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็มาลอง
มีโครงการอะไรที่รออยู่บ้างคิดดอกเบี้ยเป็นอย่างไร ค้นหาคำตอบกันต่อช่วงหน้าครับ
จ่ายไฟเช็คอีกทีหนึ่งว่ามีอาการอื่น หรือเปล่านะครับ
ที่อยู่นอกระบบสามารถเข้ามา
ครับ ก็ทำการใส่อุปกรณ์ใหม่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำการจ่ายไฟดูนะครับ
คิด 36และ
ครับทำการเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับปึ๊บ โอเค ทำงานปกตินะครับ PFC
แข็งแรงคือความสำเร็จที่ยั่งยืน
กระพริบ นะครับ
อย่าลืมติดตามรับชมรายการ TNN Health เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ
เดี๋ยวทำการจ่ายไฟแล้วก็ จ่ายไฟในที่นี้หมายถึงจ่ายไฟตรงนะครับโดยไม่ผ่านหลอดไฟนะครับเพื่อดูว่าชุดพัดลม ทำงานหรือไม่นะครับ
Line Official Instagram อีกด้วยค่ะ
ครับพอจ่ายไฟตรงนะครับ พัดลมไม่หมุนนะครับ มีอาการเสียเพิ่มนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นชุดพัดลมเสียนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแกะกาว อีกแล้วนะครับ กาว เดี๋ยวแกะกาวแล้วก็ถอด ชุด MOSFET ชุดนี้มาเปลี่ยนนะครับ ถ้าโชคดีก็ ไม่ต้องเปลี่ยน IC นะครับ ถ้าโชคร้ายก็ IC ก็เสียด้วยนะครับ
โอเคเลยดีต่อเหงือกและฟันช่วยลดกลิ่นปาก
นี่นะครับ สาเหตุที่มันพังก็คือ สนิมนะครับ เสียอีกนะครับ เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนอย่างเดียว ส่วนตัว PFC โชคตัวนี้เหมือน สนิมจะกัดจนขาดเลยนะครับเห็นไหมครับ กัดขดลวดจนขาดมันก็เลยทำให้ MOSFET ทำงานแค่ข้างเดียวนะครับ ทำให้เกิดการช็อตนะครับสาเหตุ เดี๋ยวก็เปลี่ยนทั้งหมดนี่แหละครับ ตัวนี้ระเบิดนะครับ ระเบิดจน แผ่นอลูมิเนียมเป็นรูนะครับ เกิดการอาร์คนะครับ ไฟกระโดด ก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับก็
กันยายนปี 2566 ค่ะไปจนถึง
ดัดขา
ปี 2567 นะคะประมาณ
ให้เรียบร้อยนะครับ
5 เดือนด้วยกัน ทีนี้หมายวันนี้เปิดสาเหตุกันหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วหมัดเด็ดโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้ยาวไป 5 ล้านคนด้วยกันถามว่าประเทศอะไรเข้ามาเมืองไทยมากที่สุด
โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
จีนก็ต่ำกว่าคาดการณ์นะคะคาดการณ์ก็มองไว้
เดี๋ยวก็เหลือถอด
3.4ล้านคนสร้างเม็ดเงินได้ประมาณ
โช้คตัวนี้ออกนะครับ
196,000 ล้าน ปี 67 ค่ะ
โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ เปลี่ยน ที่เสียหมดทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลอง รอบสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมจ่ายไฟ นะครับ รีเลย์ออนนะครับ PFC ทำงาน
4:30
แล้วก็ ต่อตรงนะครับ
TNN Health เราจะรวบรวมความรู้ทางด้านสุขภาพ
ไม่ติดครับ IC เสียด้วยครับ
ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
โอเคเปลี่ยน IC อีกรอบครับ
จากทุกประเด็น
ครับก็ เปลี่ยน IC ด้วยนะครับสรุปแล้ว มาลองอีกรอบนะครับ จ่ายไฟนะครับผ่าน หลอดไฟนะครับ PFC ทำงานแล้วก็ต่อตรงครับ
ในช่วงแรกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามทางฝั่งของประเทศจีน
โอเค อารมณ์หมุนนะครับทำงานปกติทุกอย่างนะครับ นะครับ
ทางด้านของบริษัท
1
ที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหา
2
ของภาระหนี้สินครับ
3 4 5 6 7 8
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับหน่วยงานของรัฐบาลจีนได้ประกาศแผนริเริ่ม
8 8อย่างที่เสียนะครับแล้วก็ไม่รวมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ ก็
ที่รัฐบาลจีนให้คำมั่นสัญญา
สาเหตุก็เกิดจากตัวนี้นะครับ
ตัวใหญ่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็
ความชื้นสาเหตุจริงๆความชื้นนะครับ ทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับ
ของเศรษฐกิจโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานนะครับบอกว่าบริษัทเอกชน
ก็ไม่มีอะไรนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะไม่ได้รับซ่อม
โควิด-19 เป็นระยะเวลาที่
แค่ซ่อมให้กับลูกค้าที่รู้จักกันนะครับ เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วครับต้นทุนเท่าไหร่ ถ้าถามว่าถ้าเบิกใหม่นะครับต้นทุนไม่ต่ำกว่า900ครับ อะไรที่ลงไปนะครับ
ส่วนมากถึง
ไม่ต่ำกว่า900นี่ใช้อะไรเก่านะครับ
หรือ GDP
ถ้าใช้ใหม่ก็ไม่ไหวครับ
ส่วน80%ของการ
ก็
ในเขตเมืองของจีนครับ
ถ้ามีงานอย่างอื่นที่จะให้ผมช่วยดูก็ส่งเข้ามาได้นะครับ
รัฐบาลและหน่วยงานกำกับดูแล
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็จะต้องทำความสะอาด
เลิกการปิดกั้นช่องทาง
ขัด
ไม่ว่าจะเป็น
น้ำยาล้างคราบสกปรกให้หมดแล้วก็ประกอบเทสกับเครื่องขุดนะครับ
ควรกำหนดเป้าหมายการให้บริ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
การให้ความสำคัญกับบริษัทเอกชนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบริการได้